ยายท่งสิกินข้าวผัดเด้อพี่น้อง ง่ายๆจ้ะ แต่ว่าไข่ดาวบ่ทันได้เจียวจ้ะ ข้าวผัดจ้า ข้าวผัดหมู ไข่ ตักใส่จานแล้วก็จะประมาณนี้จ้ะ กินง่ายๆ ข้าวผัดนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ไข่ดาวใส่อยู่จ้ะ เดี๋ยววางแล้วก็จะดาวใส่เนาะพี่น้องเนาะ ข้าวผัดร้อนๆจ้ะพี่น้อง มันก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ข้าวผัดธรรมดาจ้ะ บ้านๆ ใส่ไข่ใส่หมู ผักคะน้า ต้นหอม มะเขือเทศจ้ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะเนาะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ